บริษัทธนโฟม รับฉีดโฟม ทุ่นลอยน้ำทำแพลอยน้ำเราไม่ธรรมดาเฮียโฟมจัดให้อยากได้ก็ลองมา ความประทับใจแน่นอนว่าเราระหว่างทาง มีปัญหาน้ำท่วม ไม่ต้องกังวล แค่เรียกเราไปโฟมนุ่มนวลชีวิตสโตกว่าใครรู้ตัว บริษัทธนปองให้บริการมั่นใจ บริษัทธนปองทุกอย่างที่ใจ ทุ่นลอยน้
ช่องซับโรงแรมเป็นช่องซับน้ำนั่นเองครับ
อืม
ฉีดเพื่อป้องกันการลามไฟนั่นเอง เพราะว่ามาตรฐานของโรงแรมก็คือว่าเวลามีไฟ ขึ้นมาหรือว่าไฟไหม้อย่างเงี้ยทางช่องซับอ่ะจะกันกันไฟไม่ให้ขึ้นขึ้นจากช่องซับไปชั้นต่างๆได้
อืม
โฟมตัวนี้จะเป็นโฟมชนิดพิเศษเป็นโฟมชนิดที่ไม่ลามไฟ
ใช่ อ่า
ไฟจะติดแค่ช่วงเดียวแล้วก็ดับไปเองครับจะทำให้
เพราะว่าเจ้าของเขา request มา
ใช่ครับ
นะขอให้แบบว่ากันไฟนะแล้วก่อนที่เราจะเข้ามาเราก็มีการทดสอบให้ดูด้วยนะให้ดูก่อนด้วยนะตอนนี้เราเข้าสู่ส่วนที่ชั้นที่
ใช่ครับใช่ครับ ชั้นที่หกครับ
ชั้นที่หก
มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้น
เมื่อวานเราฉีดไปแล้วชั้นที่เจ็ดเราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับไล่ตามระดับมา
อ๋อทำไมเราไม่ไล่จากข้างล่างขึ้นบน
เพราะว่าเวลาฉีดแล้วอาจจะมีเอฟเฟกต์ของโฟมย้อยลงไปข้างล่างได้
อือหือ
เราก็เลยไล่กั้นจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อ่านะฮะนี่คือเทคนิคของเราและที่สำคัญที่สุดการ
ใช่ครับ
protect
ใช่ครับ
ของเราต้องเป็นอย่างนี้นะฮะการ protect นะฮะเดี๋ยวเดินไปด้วยกันไปด้วยกันนะครับผมอ่ะนี่เบื้องต้นเลยที่เราจะต้องการ
ใช่ครับอันนี้ก็กันพื้นกันอะไรเลอะนะ นะ
protect ครับนี่ครับ
ครับ
ต้นเขา
ตอนนี้เราก็ฉีดรองพื้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราฉีดขึ้นมาถึงขอบขอบหน้าต่างตรงนี้ครับเพื่อให้
คือเราเอาให้เต็มเลย
ใช่ครับเอาเต็มขอบหน้าต่างนี้แต่ว่าตรงวาล์วเนี้ยเราต้องเว้นไว้ให้เขาปิดเปิดได้
อืม
เราจะเว้นไว้ครับเว้นช่วงไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมีการปาดเก็บงานให้เรียบร้อยอีกที
อืมอันนี้มีทั้งหมดกี่ช่อง
เก้าช่องครับชั้นหนึ่งมีเก้าช่อง
ชั้นหนึ่ง ทั้งหมด เก้าช่องนะฮะท่านผู้ชมนะที่เราจะต้องทำการและที่สำคัญการ
ใช่ครับ
protect ของเราพื้นแล้วการรองตรงนี้นะฮะทีนี้เรายังไม่เต็มนะตอนนี้เราเรา
ครับ ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม
ความสูงอยู่ประมาณคาดว่า
ก็แปดสิบเซนครับ
แปดสิบนะยังไม่ถึงเมตร
ใช่ครับใช่
อ่านะครับ หลายๆคนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าเลยว่าเป็นการป้องกันคือการลามไฟของจริงเลยนะครับนะแล้วก่อนที่เราจะเข้ามาก็จะมีการทดสอบก่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจุดไฟให้ดูเลย
จุดไฟเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็จะไม่ติด
เดี๋ยวลองดูกันนะนางกลางรายการเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะส่วน
ครับผม
ที่เราจะไปดูการจบงานอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
บริษัทธนโฟม รับฉีดโฟม ทุ่นลอยน้ำทำแพลอยน้ำเราไม่ธรรมดาเฮียโฟมจัด ใครอยากได้ก็ลองมา ความประทับใจแน่นอนว่าเราระหว่างทาง มีปัญหาน้ำท่วม ไม่ต้องกังวล แค่เรียกเราไปโฟมนุ่มนวลชีวิตสะดวกกว่า
ท่านผู้ชมหลายคน
ครับผม
เขาจะคิดว่า จุดไฟติดไหมเราจะทดสอบให้ดูกันเลย
ว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้แล้วจะเป็นยังไงในการฉีดโฟม
ใช่และตรงนี้เราสาธิตในโรงแรมนะครับอันนี้จริงๆเลยไม่ได้สมมุติเลยอันนี้คือโฟม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับโฟมที่ฉีดแล้วลองดู
อ่า อันนี้คือโฟมที่ฉีดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู นะพอติดไฟปั๊บนะฮะ ปั๊บ มันจะติดอยู่
ใช่ครับ
แต่การลามไฟ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเองครับ
มา นี่คือการลามไฟการลามไฟหมายถึงอะไรมันไม่ต่อเนื่อง
ใช่ ใช่อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้เลยครับเนี่ยจะๆเลยอันนี้คือที่ฉีดแล้วนะครับโฟมนะครับ
อ่าดูตรงนี้เลยอ่า ใช่ใช่
ดูแล้วเผาให้ดูกันเห็นเลยครับ
อ่า นี่
ถ้าเกิดไฟไหม้แล้วจะเป็นไงเผาให้ดูเลยครับ
อ่าดูครับ
นี่ครับ นี่เผาแล้วนะครับ นี่ไฟจริงๆครับ
คือถ้าเคมีมันไวไฟอ่ะมันปุ๊บเดียวมันบับเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหมจะดับเองอ่ะ
นะครับแล้วท่านดูนะฮะนี่คือวาล์วครับท่านผู้ชมครับนี่คือวาล์วแล้วนี่คือการเผา
ครับ
นะครับอันนี้เราเผากันแบบเห็นเห็นความหนาแน่นหกสิบเท่า
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเป็นพวกเศษกระดาษอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่ะ
เวลาไหม้ไฟจะเป็นไงเผาต้องโฟมเลยว่าระหว่างเศษกระดาษที่มันลุกไฟปกติกับโฟมกันไฟจะเป็นไงครับอันนี้ครับ
อ่ะเราไปดูกันครับ อืม
เราวางนี้เลยครับ
อ่ะเอาชัดเจนเลยนะ
นี่ครับ
อันนี้ที่โรงแรมเลยนะครับไม่ใช่พื้นที่ข้างล่างนะครับและนี่คือกระดาษ
ใช่ กระดาษครับ
ที่เราเผาไป
ใช่ครับ
นะฮะก็จะลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยนะครับและตรงนี้คือช่องชาร์ปน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือช่องชาร์ปน้ำ อ่าเราเป่าเราให้ให้ติดเลยครับแล้วก็วางลงไป
อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ กระดาษที่สามารถลุกลามไฟได้ครับมันก็จะลามไปจนหมดนะครับ
นะ เนี่ยติดครับนะตรงโฟมก็จะติดทันทีเห็นไหมพอติดแล้วเป็นไงครับ
ก็จะดับไปเองใช่ครับ
เราจึงใช้คำว่า พี ยู โฟมยูรีเทนกันลามไฟ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะความหนาแน่นอยู่ที่
อันนี้ก็ อันนี้คือหกสิบขึ้นไปเลยครับหกสิบถึงหกสิบห้า
หกสิบขึ้นไปและแข็งมาก
ใช่ แข็งมากครับตัวนี้จะแข็งแข็งมากเลยครับแข็งเหมือนแทบจะเป็นไม้เลยครับใช่ครับ
เป็นเนื้อโฟมพิเศษก็ว่าได้
ชนิดพิเศษที่เราทำเนี่ย
นะครับ
นะครับเคาะดังก๊อกก๊อกเหมือนไม้เลยครับความแข็งมันแล้วก็ไม่ยุบตัวนะครับเนี่ย
อ่า ไม่ยก
ไม่บุบสลายนะครับเคาะแล้วยังไม่บุบเลยครับเนี่ย
ไม่ยก บุกเนี่ยมือจะบุกเอา
ใช่ครับเนี่ยเคาะแล้วไม่บุบนะครับกดแล้วไม่ไม่ลงสักนิดเลยครับนี่คือความแข็งของมันครับ
อ่าฮะ หลายโรงแรมที่ดูอยู่ตรงนี้
ครับ
ต้องมี
ใช่ครับ
นะฮะเพื่อความปลอดภัยของแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ที่นี่และ
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาไฟไหม้มันก็จะลามขึ้นตามท่อน้ำพวกนี้ครับ
ใช่
มันก็จะไหม้เกือบทั้งหลังได้
และท่อน้ำไม่ได้มีชั้นเดียว
ใช่ครับ
มัน ประจุตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบน
ใช่ครับจนสุดทางเลย
นะฮะ นะอันนี้สำคัญมากก็ขอฝากหลายๆโรงแรมด้วย
ครับ
ถ้ายังไม่ทำฉีดโฟมไม่ฉีดโฟมคุณ จะไม่เหมือนกับการดูแลแขกที่เข้ามาพักนะครับ
ใช่ครับ
นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับฉีดโฟม พี ยูโฟมยูริเทนกันลามไฟของเรากันนะครับ
ครับ
กดติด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 แล้วก็กดถูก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 